ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีการปลูกข้าวเป็นอาชีพหลักนะคะ แต่เกษตรกรในประเทศไทยยังประสบกับภาวะวิกฤตจากภัยธรรมชาติ และราคาข้าวตกต่ำอยู่บ่อยครั้ง กรมส่งเสริมสหกรณ์จึงได้แนะนำส่งเสริมให้เกษตรกรรวมตัวกันเป็นกลุ่มเกษตรกร เพื่อที่จะได้สร้างความเข้มแข็งในด้านต่างๆ ให้กับสมาชิกค่ะ
ในพื้นที่ไหนมีความเหมาะสมกับกิจกรรมนั้น เราก็จะให้เขาทำกิจกรรมที่เขามีความถนัดนะฮะแต่ในส่วนของเราเนี่ยเราก็จะเน้นให้เขาว่าในเรื่องของความสามัคคี การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ และก็การเรียนรู้ในระหว่างกลุ่มกันเองเนี่ยทำให้กลุ่มมีความเข้มแข็งแล้วมันก็จะส่งผลไปถึง ตัวที่จะให้เกษตรกรหรือสมาชิกของกลุ่มเกษตรกรเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
กลุ่มเกษตรกรทำนาห้วยขมิ้นอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่จัดตั้งขึ้นเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรมาอย่างยาวนาน
ก็มาพัฒนาตอนประมาณปี 51 ครับเริ่มทำเมล็ดพันธุ์ข้าวเนื่องจากว่าสภาพพื้นที่มีปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งปล่อยเงินกู้นะครับให้สมาชิกแล้วก็มีการจัดหาปุ๋ยมาจำหน่าย แล้วก็มีการ ทำเมล็ดพันธุ์จำหน่ายให้สมาชิก ก็มาให้เงินทุนนะครับในด้านเงินทุนและปัจจัยการผลิต แล้วก็มาให้ความรู้การบริหารจัดการและการทำบัญชี
นอกจากข้าวจะเป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีพของประชากรโลกแล้วนะคะ ข้าวยังคงเป็นสิ่งสำคัญของเกษตรกรไทยด้วย เพราะข้าวเป็นอาชีพหลักทั้งเป็นความหวัง เป็นสิ่งที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน คนไทยเราจึงมีความผูกพันกับอาชีพทำนา และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ บทบาทของกรมส่งเสริมสหกรณ์ในการดูแลกลุ่มเกษตรกรทำนาด้วยความเข้มแข็งเช่นกันค่ะ